คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามีตีตราซึ่งทันทีที่เจ๊มาถึงกองถ่ายเจ๊ก็ได้เจอกับโป๊ปและจุ๋ยซึ่งยืนถกเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตาย
ขาวกว่านะ
ผมผมขาวผมขาวกว่าปะ
พี่เอางี้ดูกันแบบไม่ต้องลำเอียงเลยใครขาวอ่ะ
อ่าอ่าใครขาวกว่าเนี่ยอ่ะ มันมัน
ดูจากมือดูจากมือ
มันนี่มันเราเหลืองปะผมเหลือง
หนูขาว
นี่คือขาวเหรอ
เอ๊ะ ในหัวข้อว่า
ใครขาวกว่า
กัน เอ๊ะโป๊ปคะจุ๋ยคะ เจ๊ตัดสินให้แบบไม่เข้าข้างใครเลยนะคะ คือผิวของโป๊ปเนี่ยถึงจะไม่ขาวมากแต่ก็นวลเนียนน่าสัมผัส ส่วนจุ๋ย เอ๊ะ เอาเป็นว่าจะไปไหนมาไหนทาครีมกันแดดไว้เยอะๆเลยนะคะน้อง คุณผู้ชมคะเมื่อถึงเวลาถ่ายละคร เจ๊ก็แอบสังเกตได้ว่าจุ๋ยนั้นดูจะระมัดระวังป้องกันผิวพรรณตัวเองเป็นพิเศษ
อันนี้คนนี้หันไปเห็นอันนี้ตอนนี้ พี่โป๊ปตามมาด้วย คุณชากับคุณพิสุทธิ์อันนี้รับนะดูเอกสารเลยได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดูเอกสารเลยก็ได้นะคะ
รอล้มนะคะรอล้มนะคะ หนูไม่เดินไปนะคะ
เอ๊ะ ให้ถึงขนาดไม่ยอมเยื้องกรายออกนอกร่มเงาไปโดนแดดเลยสักนิดเดียว คุณพระ ส่วนโป๊ปก็กลัวผิวจะคล้ำเท่าจุ๋ยไม่ยอมออกไปโดนแดดเหมือนกันเดะ เอ๊ะโป๊ปคะจุ๋ยคะ นี่ใจคอไม่คิดจะให้ร่างกายได้รับวิตามินดีจากแสงแดดซะหน่อยเหรอคะนะอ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 ัง
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำ ดำตามแม่แม่พาดำ
ไม่เป็นไรนะครับดำนี่ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
ค่ะสำหรับคุณจ้อ
สำหรับหลายๆคนนะครับ <laughs> เราไปที่เก็บตกกับคุณกะละแมนะครับเขาบอกว่ามีแอปพลิเคชันใหม่นะพี่แหม่มนะถ้ามีกิ๊กนะครับเราจะรู้ว่ากิ๊กเราเนี่ยใช่ญาติเราหรือเปล่านะครับเก็บตกวันนี้ครับ